เข้าวัย 40 แล้วจะบอกเลยนะคะว่าฝ้ากระเนี่ยมาเต็มจ้า แต่ว่าปุ่นเนี่ยมีตัวช่วยในการรักษาฝ้ากระได้ดีกว่าการทาครีมค่ะ นั่นก็คือนี่เลย วิตามินสลายฝ้า Orista Plus สำหรับตัวนี้นะคะเป็นสูตรของเภสัชกรเจ้าของแบรนด์เลยค่ะ เขาก็จะนำพวกสารสกัดจากธรรมชาติเนี่ยมาสกัดในรูปแบบของวิตามินเนาะ พอทานเข้าไปนะคะ ก็จะช่วยในเรื่องของการสลายฝ้าใต้ชั้นเซลล์ผิวของเราเลย ในรูปแบบที่ครีมเนี่ยทำไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเหมาะมากๆเลยกับคนที่ทาพวกครีมทาฝ้ากระมา แต่ก็ยังไม่เห็นผลค่ะสำหรับวิตามินตัวนี้นะคะ จุดเด่นของเขาเลยเนี่ยก็คืออยู่ที่สารสกัดค่ะ แต่ละตัวเนี่ยคือพรีเมียมสุดๆค่ะ ตัวหลักนะคะก็คือสารสกัดจากส้มซัตสึมะนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นนะ ตัวนี้จะช่วยในเรื่องของการลดเลือนฝ้ากระโดยเฉพาะเลยค่ะ สารสกัดถัดมานะคะก็คือ sea buckthorn จากเทือกเขาทิเบตนะ ตัวนี้เนี่ยมีวิตามินซีสูงมาก จะช่วยได้ดีนะคะ ในเรื่องของการลดรอยดำรอยแดง แล้วก็ทำให้ผิวเนี่ยขาวกระจ่างใสค่ะสารสกัดถัดมาอันนี้ก็เด็ดทุกคนก็คือมะเขือเทศขาวนำเข้าจากอเมริกานะคะ ความเด็ดของมันเนี่ยก็คือเทียบเท่ากับการกินมะเขือเทศแดงถึง 288 ลูกเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยจะช่วยในเรื่องของการป้องกันรังสี UVA UVB จากแสงแดดที่จะทำให้เกิดฝ้าค่ะและในนี้นะคะเขาก็ยังมีสารสกัดอื่นๆ ที่จะช่วยในเรื่องของการสลายฝ้าจากภายในสู่ภายนอกนะคะ เพราะต้องบอกเลยว่าฝ้ากระบางชนิดเนี่ยก็ไม่สามารถรักษาได้ด้วยการทาครีมอย่างเดียวนะคะ บางทีเราทาครีมไปแล้วผิวมันดีขึ้นเนาะแต่ฝ้าเนี่ยก็กลับมาเป็นซ้ำเพราะว่าอันนั้นเนี่ยเป็นการดูแลผิวจากภายนอกเท่านั้นนะคะ แต่ว่าวิตามิน Orista ตัวนี้เขาช่วยสลายฝ้าจากภายใน ดูแลได้ถึงต้นตอเลย ช่วยสลายฝ้าเก่า ยับยั้งการเกิดฝ้าใหม่ได้ด้วยค่ะยังไม่หมดจ้า ในนี้เขาก็ยังมีคอลลาเจน แล้วก็กระดูกอ่อนของปลาฉลามด้วยนะคะ จะช่วยในเรื่องของการเพิ่มน้ำใต้ผิว เพิ่มความชุ่มชื้นให้ผิวนะคะทำให้ผิวเนี่ยฟูเด้ง แล้วก็ช่วยลดการเกิดริ้วรอยก่อนวัยได้ด้วยค่ะ วิธีทานนะคะง่ายมากๆเลยค่ะ เพียงแค่วันละ 1 เม็ดก่อนมื้ออาหารเช้านะคะ เพียงแค่ 14 วันเนี่ยจะรู้สึกได้เลยนะว่าฝ้ากระจางลงนะคะ ตัวนี้เนี่ยยิ่งทานต่อเนื่องยิ่งเห็นผลชัดเจนนะคะ ผิวจะขาวกระจ่างใสนะ พอหยุดทานไปเนี่ยก็ไม่กลับมาเป็นซ้ำค่ะ ที่สำคัญเลยนะคะ ตัวนี้ปลอดภัยค่ะ เพราะว่ามีอย.ถูกต้อง และก็ผลิตในโรงงานที่มีมาตรฐาน GMP และ HACCP ด้วยค่ะ ใครที่มีปัญหาฝ้ากระเป็นหายหายไม่หายขาดสักทีทาครีมเท่าไหร่นะคะ ก็ยังไม่เห็นผลต้องลองตัวนี้เลยค่ะ อายุเยอะแค่ไหนก็ทานได้เห็นผลนะคะ